น
เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้ ตื่นขึ้นมาบ่สร้างเวียกสร้างงานเลยบ่เดี๋ยวนี้
อิหยังล่ะ
ฮะ เฮ็ดอีหยัง
อะหยัง กันไลฟ์สดแล้วเนาะจะเว้าดังพี่น้องข่อย
โอ้ ตั้งแต่มี เอฟ ซี มีเงินเดือนนี่เหิมเกิมเนาะเวียกงานบ่เฮ็ดเนาะ
อุ้ ย ข่อยอยากอายอันนี้นี่เจ้าสิมาเว้าอีหยังข่อยกำลังไลฟ์สดอยู่ สวัสดี เอฟ ซี ครับสุขุสุคนครับผม มาพบมาพ้อกับบ่าวเยาว์ ชาแนลอีกคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ไลฟ์สดครับมื้อนี้ไลฟ์สด มื้อนี้ไลฟ์สดครับพี่น้อง ปาด สวัสดีพี่น้องทางสปปลาวครับผมสวัสดีพี่น้องทางสปปลาวครับผมปาด เป็นจะได้น้อทางสปปลาวฝนตกบ่น้อนะครับ โอ้ยนะครับสวัสดีพี่น้องทางลูกใบครับผม ขอบคุณที่มาเบิ่งบ่าวเยาว์เด้อนะครับหาคนนะครับผมพี่น้องมื้อนี้ปาด มื้อนี้คือว่าเบิ่งหลายกว่าเมื่อวานเนาะเมื่อวานสองคนมื้อนี้ไม่หาคนครับพี่น้อง ปาด สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ปาด เป็นจะได้เนาะถ้าฝนเนาะฝนตกคือตั้งผีบ่เนาะ ถ้าผีฝนตกลิ่นๆเงี้ยๆเงี้ยๆพี่น้อง ครับผม ปาด โอ้ยบ้านบ้านบ่าวเยายังยังบ่ทันมีน้ำอยู่บ้านบ่าวเยายังแล้งอยู่ บ่าวเยาล้างถ้วยแล้วบ่บ่าวเยา บ่าวเยาอัน ยังบ่ทันได้ล้างอยู่ไลฟ์สดก่อน ไลฟ์สดอยู่ครับไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่พี่น้องยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ กำลังตื่นกำลังตื่น อยากจะถ่ายคลิปเลี้ยวพี่น้องบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังอยู่ พี่น้องเป็นจะได้แน่นอถ้าฝนนอ ฝนตกเกี่ยวเขาแล้วบ่ถ้าฝน
เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้ ตื่นขึ้นมาบ่สร้างเวียกสร้างงานเลยบ่เดี๋ยวนี้
อิหยังล่ะ
ฮะ เฮ็ดอีหยัง
อะหยัง กันไลฟ์สดแล้วเนาะจะเว้าดังพี่น้องข่อย
โอ้ ตั้งแต่มี เอฟ ซี มีเงินเดือนนี่เหิมเกิมเนาะเวียกงานบ่เฮ็ดเนาะ
อุ้ ย ข่อยอยากอายอันนี้นี่เจ้าสิมาเว้าอิหยังข่อยกำลังไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดนั่นล่ะยามไหนเจ้าสิไปเฮ็ดเวียกนี่เอ้าเครื่องมือตั้งค่าเจ้านี่เอ้าเครื่องมือเจ้าไปเฮ็ด แต่มันยากไลฟ์สดไลฟ์เซ็ตจังอยู่นี่ไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกก่อนพุ่น
โอ้ ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เอาพลอยมาให้ข่อย
ไป ตั้งแต่มีเอฟซงเอฟซีนี่ทาไงเสื้อผ้าบ่ซักนี่นี่นี่เสื้อผ้าเจ้าของนี่ไปซักเขาบ่ซักนี่สิ้ใส่อีหยัง
โอ ยเนาะ
ไปลุก
อยากอายพี่น้องข่อยนี่ข่อยไลฟ์สดอยู่เด้นี่ข่อยไลฟ์สดอยู่
อยากอายกับว่าไปเฮ็ดแต่ใส่คอยได้เจ้าให้พี่น้อง เอฟ ซี เจ้าเบิ่งอยู่บ่ไปเฮ็ดเดี๋ยวนี้
ข่อยไลฟ์สดอยู่เจ้าก็อย่าบัดโอ้ยเบิ่งพี่น้องทั้งหายทั้งเอาเสื้อผ้ามาให้ข่อยซัก
นี่ละเครื่องมือเจ้าจะถามหาแต่เครื่องมือนี่ละเครื่องมือเจ้าข่อยเอามาให้ละเครื่องมือเจ้า
โอ้ ยเนาะ
ไปลุกเดี๋ยวนี้
เจ้าก็โพดข่อยไลฟ์สดอยู่พี่น้องเบิ่งข่อยบักหาว่าคนหนึ่งข่อยอยากอายคนนี่ใจสิมาเฮ็ดอีหยังจังซี่
เจะอยากอายเจ้าก็ฟ้าวลุกไปเฮ็ดเวียกเจ้า
โอ้ย โน่เจ้าก็ได้โน่
อันวิกผีบ้าเนี่ยอุ้ยนับมือให้แต่ผีบ้านี่เบิ่งแน่นี่ให้ก็พาขี้ริ้ว
โอ้ยโน่
เดี๋ยวจะหางเอามาใส่ให้เพิ่นเบิ่ง
กัดสไตล์กัดส้ไตล์ข่อยจังซี่โน่เจ้าก็ยังสิโพดโน่
โอ สไตล์ผีบ้าที่แนวนี่
โอ้ย
ไปไปไปแล้วแต่ข่อยสิเอาเจ้าไปส่งศรีมหาโพธิ์ละบัดนี้หนีขอไปเฮ็ดเวียก
โอ้ย แพ้ได้อีกคอยไล่สดอยู่ โอ้ ไปก่อนนะพี่น้องโอ้